สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน อาร์แอล Channel นะคะ วันนี้ RL จะพาทุกคนมาชมพืชผักสวนครัวนะคะ ของ RL นะคะ แล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้ทานเองเนาะ ในแบบฉบับง่ายๆ สไตล์บ้าน RL นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ RL พาทุกคนประเดิมชมพืชผักสวนครัว RL ด้วยการชมแตงกวานะคะ แตงกวาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในจำนวนพืชผักที่ RL จะต้องปลูกไว้ทุกๆปีนะคะ เมื่อถึงหน้าร้อนนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานแล้วอีกอย่างลูกชายก็ชอบมากๆด้วยนะคะ ก็จะปลูกเยอะมากนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เรียกได้ว่าได้ผลอยู่นะคะ ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจนะ ทานแตงกวาแล้วก็เป็นปลื้มมาอย่างนั้นเถอะนะ จริงๆแล้วเนี่ยฤดูกาลเนี่ยพืชผักเยอะมากนะคะ ตามห้างร้านสรรพสินค้าก็ไม่ได้ว่าแพงนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญถ้าเราได้ปลูกทานเองเนี่ยมันอร่อยเกินที่จะบรรยายเนาะ ดูเอาก็แล้วกันนะคะว่าขนาดเลื้อยตามพื้นนี่ก็โตนะ ลูกสวยงามมาก แต่ว่าเนี่ยวันนี้เอาให้ดูแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวก็จะพยายามค่อยๆอัปเดตให้ชมนะ RL ปลูกค่อนข้างหลายอย่างในสไตล์ RL นั่นเองเนาะ ก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะ ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ หลังจากที่ชม แตงกวาแล้วก็มาชมถั่วฝักยาวของ RL นะคะ แต่ว่าถั่วฝักยาวเนี่ยตอนนี้กำลัง เรียกได้ว่าออกดอกสวยงามนะ แต่ว่าปัญหาก็คืออย่างที่ RL เคยบอกนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะว่า RL เนี่ยชอบปลูก ถั่วฝักยาวนะ แทบทุกปีนะ แต่ปัญหาเนี่ย ถั่วฝักยาวค่อนข้างที่จะปลูกยากมากๆนะสำหรับ RL นะ ก็ปลูกที่เยอรมันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้ก็จะได้กินฝักอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ละปีเนี่ยใบแล้วก็ดอกสวยงามนะคะ แต่ว่าผลผลิตไม่ค่อยจะได้ดีเท่าที่ควรนะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะมีประสบการณ์ในการปลูกถั่วฝักยาวแล้วได้ผลดี ยังไงช่วยแนะนำใต้คลิปนี้ให้ RL ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะ โดยเฉพาะยิ่งมาปลูกที่เยอรมันเนี่ยเป็นอากาศที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าปลูกยากนะ ไม่เหมือนกับปลูกพืชชนิดอื่นๆเลยนะ ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะ หากท่านไหน จิตใจดีที่จะแนะนำในการปลูกถั่วฝักยาวให้ได้ผลดีค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่าใบเนี่ยเลื้อยไปเครือเขาเนี่ยเลื้อยไปสวยงามนะให้ร่มเงากับพืชผักชนิดอื่นๆด้วยนะแต่ปัญหาคือคุณแม่จะได้ทานไหมนะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> คุณแม่ก็ได้แต่ลุ้นว่าคุณลูกจะออกฝักให้คุณแม่ทานหรือเปล่านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเป็นการหาประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งในการปลูกผักสำหรับ RL นะคะหลังจากนั้นก็มาชม ต้นปาปริก้านะคะแล้วก็มีปาเปโรนี่ด้วยนะก็จะผสมผสานกันนะก็จะปลูกอยู่ใกล้ๆกันนะก็จะ พืชเหล่านี้นะค่อนข้างที่จะได้ผลดีเพราะว่ามันเป็นพืชของที่นี่นะเขาก็ชอบอากาศที่นี่อยู่แล้วนะพวก พืชสวนครัวที่เป็นผักของที่นี่ค่อนข้างที่จะปลูกง่ายนะปลูกปีไหนก็ได้กินปีนั้นในที่สำคัญเนี่ยได้แจกจ่ายให้กับเพื่อนๆได้ทานไปด้วยนะคะเพราะว่าทานคนเดียวไม่หมดหรอกค่ะแต่ว่าความสุขของ RL ก็คือการได้ปลูกนะคะแล้วก็เห็นผลผลิตนะคะแล้วก็ได้แบ่งปันกับ พี่น้องนะคะกับเพื่อนๆนะคะที่ไม่ได้มีโอกาสปลูกนะคะก็จะได้ทานไปด้วยนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่อยากภูมิใจนำเสนอมากๆเลยจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าเมื่อสักช่วงที่ไอลงหัวของเขานะไอนึกว่าไอปลูก หอมแดงนะหอมแดงเล็กเหมือนบ้านเรานะ เหมือนปีที่แล้วเนี่ยไอปลูกหอมแดงนี่ไอก็เลยเขียนว่าไอปลูกหอมแดง จำไม่ได้ลืมถ่ายในคลิปนี้ด้วยว่าปลูกวันไหนนะแต่ผลปรากฏว่าพอเวลาเขาโตไม่ใช่หอมแดงอะสิคะมันเป็นหอมหัวใหญ่แดงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยกลายเป็น ได้อัปเดตเป็นหอมหัวใหญ่ให้ทุกคนได้ชมก็แล้วกันนะหอมแดงก็เลยขอติดไว้ก่อนน่าจะเป็นปีหน้าก็แล้วกัน <laughs> ก็ลงใหม่นะเพราะว่าด้วยความผิดพลาดนะคิดว่าตัวเองปลูกหอมแดงแล้วก็งงอยู่เอ๊ะทำไมใบเขามันแปลกจังเลยทำไมปีนี้ใบเขาใหญ่จังเลยเนี่ยนะเพราะว่า ตอนที่เขาโตขึ้นมาตอนแรกยังไม่เห็นหัวครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปลูกหอมแดงนะก็จะแบบสวยมากนะคะจะเป็นใบเล็กๆนะแต่ว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะออกดอกออกไม่ใช่ออกดอกออกใบนะออกใบนะแบบสวยแล้วก็ เอ๊ะเราก็ลุ้นลุ้นลุ้นไปลุ้นมามาสังเกตดูเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะมันคือหอมหัวใหญ่นั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าสวยงามเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าหอมแดงที่เป็นหอมหัวใหญ่หอมสีแดงเนี่ยนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างที่จะแพงกว่าหอมหัวใหญ่สีขาวด้วยซ้ำนะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีความภูมิใจนะว่าเราก็ปลูกได้ผลแฮะ ทั้งที่เข้าใจผิดว่าเป็นหอมแดง หอมแดง หอมแดงเล็กอะเหมือนบ้านเรา อ่ะไม่เป็นไรกลายพันธุ์เป็นหอมหัวใหญ่สีแดงซะงั้นนะคะ ดูนะคะว่าโตแค่ไหน <laughs> ไม่ได้โม้เลยนะคะเนี่ย ใจไม่ได้นะที่จะอัปเดตให้ดูอีกนะสำหรับ ไม่ว่าจะเรียกว่ากะเพราหรือโหระพานะเพราะว่ากลิ่นเขาที่เนี่ยเวลาปลูกมันจะคล้ายกันมากนะก็ อดใจไม่ได้ที่จะอัปเดตให้ชมอีกนะแต่จริงๆเสียดายมากๆนะวันนั้นที่เขาออกใบนะเยอะมากไอลืม ถ่ายภาพถ่ายคลิปเก็บไว้นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ได้ถ่ายทำเนี่ยวันนี้นึกคลึกคลื้นอยากจะเก็บ ก็เลยเก็บภาพมาฝากนะจริงๆวันนั้นเยอะมากๆแต่ว่าเก็บไปเข้ามาหมดแล้วนะกินลงไปแล้วก็มีนะคะยังเก็บอยู่ในตู้เย็นก็มีอีกนะคะก็เลยอยากจะให้ชมกันอีกว่าเขายังสวยอยู่นะยังมีชีวิตกันอยู่นะคะก็เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ มีผักนะคะให้กินอย่างโอนอิ่มหนำสำราญนะไม่ว่าจะเป็นทั้งผักพืชผักสวนครัวที่เป็นพืชผักสวนครัว เป็นสูตรฉบับดั้งเดิมนะคะเอาเมล็ดพันธุ์มาจากบ้านเราเลยแล้วก็รวมทั้งพืชผักสวนครัวที่เราหาเมล็ดพันธุ์ได้จากที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นไอก็จะปลูกผสมผสานกันนะเป็นอะไรที่ช่วงนี้จะมีความสุขมากๆนะก็คือฤดูร้อนของเยอรมันนะคะก็จะมีความสุขในการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ได้กินพืชผักสวนครัวอย่างจุใจเลยเพราะนั้นก็อยากจะนำความสุขเนี้ยมาแบ่งปันให้กับทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนได้เลือกชิมเลือกชมว่าชอบพืชผักชนิดไหนในสวนบ้าน RL เก็บไปทานได้ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ RL ก็คิดว่า อัปเดตให้ทุกคนชมพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวถ้าเอามาลงไว้เยอะๆเดี๋ยวคลิปหน้าไม่มีอะไรให้ชม <laughs> เอาเป็นว่ารอติดตามชมในคลิปหน้าว่า RL จะมาอัปเดตอะไรให้ชมต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณในกำลังใจในน้ำใจดีๆ ที่ทุกคนมอบให้กับ RL เสมอมานะคะ ฝากไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ RL Channel แล้วก็บ้านหลังใหม่ที่ RL ตั้งใจภูมิใจสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกหลังหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนั่นก็คือบ้าน RL Easy Style RL ฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้งสองบ้านเลยถ้าหากว่ารัก RL ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจกับ RL ยาวไปยาวไปทั้งสองบ้านเลย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ